Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ
ครับผมปั๊ม Diamond Mass ครับผม
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ SARM Series
ใช่แล้วครับผม
ห่างหายไปนาน แต่วันนี้เราจะมาแนะนำตัวไหนครับปั๊ม
อันนี้คือตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ SARM นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเราจัดอยู่ใน
อ่า
SARM ซีรีส์แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคุณประโยชน์แล้วก็benefit
อืม
เยอะแล้วก็โทษน้อย
อ่า
ตัวนี้เรียกว่ามีแต่ประโยชน์เลยดีกว่าคือ BPC 157 BPC 157 คือเปปไทด์นะครับไม่ใช่
โอเค
SARM BPC 157 นะครับมันคือเปปไทด์นะครับที่ร่างกายมนุษย์สามารถสร้างได้เองตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่ามันก็จะออกมาเนี่ยน้อย มันมีอยู่แค่ในกระเพาะอาหารนะครับ ป้องกันไม่ให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำลายกระเพาะอาหารตัวเองอารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าเขามาค้นพบแล้วว่าประมาณโดสประมาณเท่านี้สามารถรักษาจอยส์ข้อต่อได้ด้วย
โอ้
ดังนั้นใครที่มีอาการบาดเจ็บทางเส้นเอ็นกระดูกข้อต่อ
อ่ะฮะ
อะไรประมาณนี้นะครับ BPC 157 สามารถช่วยให้รักษาตัวได้ไวขึ้นด้วยนะครับ
อืม
นอกจาก เขาจะช่วยรักษาระบบการย่อยอาหารแล้ว
อืม
ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร
อืม
ลำไส้
อืม
หรือช่องทวารหนักนะครับ
อืม
คือช่วงส่วนปลายอ่ะคือลำไส้ใหญ่ก่อนจะออกเป็นถ่ายออกมา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เขาก็ยังช่วยด้วยนะครับอย่างแบบพวกที่เป็นริดสีดวงก็อาจจะช่วยได้ด้วย
จริงวะเนี่ย
จริงสิครับ
โอ้คุณสมบัติโคตร work นะครับ benefit ดีมากเลย
ดีมากๆครับแล้วก็ผลประโยชน์มันเยอะมาก
ดีมากๆเลย
แล้วโทษมันนี่คือเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยเท่าที่ผมเคยศึกษามาทั้งหมดเนี่ยผมใช้เองด้วยมันไม่มีอาการอะไรที่แบบผิดแปลกเลยคือเปปไทด์อ่ะ
อ่ะฮะ ใช่ใช่
ร่างกายมนุษย์ถูกสร้างเองได้อยู่แล้วด้วยมันอารมณ์ประมาณ
อือฮึ
growth hormone นะครับ
ดีมากๆเลยตัวนี้จริงๆผมก็เพิ่งใช้ไปนะเพราะผมรู้สึกว่าเจ็บเส้นเอ็นเจ็บข้อต่อด้วยจากการที่เราซ้อมหนักนะ
ใช่ใช่นักกีฬาเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วเราก็ นักกีฬาเราซ้อมหนักใช่ซ้อมหนักแบบนิ้วล็อกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอได้ take ตัวเนี้ยไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะรู้สึกดีขึ้นเลยดีขึ้นมากๆเลยก็อยากจะมาแนะนำทุกคนแล้วกันว่าตัวเนี้ยคือมีติดบ้านไว้ดีกว่าคือบางคนอ่ะซ้อมหนักนะหรือว่าแบบใช้ตัวอื่นอะไรที่มันรู้สึกแบบจอยมันเขาเรียกว่าอะไรข้อต่อตามกระดูกของเรา
ทำงานหนักแล้วมันสะสมเป็นระยะเวลานานไม่ใช่แค่แบบว่าเราซ้อมหนักแค่วันเดียวแล้วโอ๊ยมันจะปวดเลยแต่เราซ้อมกันเป็นปี
ทำงานหนัก อ่า ใช่
โอ้ยเราเก็บกล้ามเนื้อกันเป็นปีเรา bulking ยกหนัก progressive overload กันเป็นปีเพื่อจะมาแข่งแค่รายการที่เราจะต้องการ turn pro นะฮะมัน หนักนะ
มันหนักมันหนัก
ยกในแต่ละวันนี่คือเราเบาแทบจะไม่ได้เลยเบาเท่ากับเราออมมือ
ใช่ ใช่เราซ้อมกันหนักแล้วคือเนี่ยแหละคือตัวที่จะมาช่วยฟื้นฟูของเรา
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามดีกว่าว่าวิธีการใช้โดสเท่าไหร่ยังไง
ส่วนวิธีการใช้เนี่ยวันละ1เม็ดนะครับแค่ 0.5 มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับคือ1เม็ดเนี่ยมัน 0.5 มิลลิกรัมอยู่แล้วของ Switch Chem นะครับ
อ่าฮะ
เราจะกินเวลาไหนอะ
จะกินเวลาไหน
ผมเลือกที่จะกินเวลาที่ มันสะดวกและจำง่ายมากที่สุดคือตอนเช้า
ตอนเช้า
ใช่ครับผมก่อนอาหารก็จะช่วยทำให้เห็นไหมมันมีคุณสมบัติในการที่จะทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น
อืม
ดังนั้นผม take มันตอนเช้า เราจะกินทั้งวัน
อ๋อ
ระบบย่อยอาหารเราจะแบบ
อ๋อ
strong มากการดูดซึมมันก็ดีขึ้นดิถ้าเกิดว่าการย่อยอาหารดีขึ้นถูกต้องไหมฮะ
อ๋อ อ่ะเทคนิคนะอันนี้เทคนิคอันนี้คือกินตอนเช้านะครับ
ครับผม
ของแต่ละวันนะ1 เม็ดพอ
1 เม็ดพอแล้ว
1 เม็ดพอฟื้นฟูทุกอย่างช่วยระบบย่อยอาหารวันนั้นเรากินได้เยอะด้วย
ใช่แล้วก็รวมไปถึงข้อตรงข้อต่อที่มันแบบว่าเริ่มมีอาการปวด
อืม
เริ่มมีแบบเรา drop ยาลงมาแต่ว่าเรายังเล่นหนักอยู่ อันนี้ช่วยได้ครับ
อ
ช่วยืได้
ม work มากๆแล้วครับกับตัว BPC 157 ของ Swiss Chem
ใช่เราไม่รู้จะพูดข้อเสียอะไรของมันเลยอ่ะมันแทบจะไม่มีจริงๆนะ
หรือว่า อืมดีดีดี
มันแทบจะไม่มีจริงๆมีแต่ประโยชน์นะครับ
ใช่
ดังนั้นให้เพื่อนๆ adapt ใช้กันเอาแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆมีระบบปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอยู่หรือว่ามี
อืม
ปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อ
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อก็ take สักประมาณ 5 ชั่วโมงก่อนซ้อม
อืม
หรือประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนซ้อมแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันได้ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารด้วยก็ตอนเช้าเลย
อืมอืม อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
อยากแนะนำจริงๆนะคือมีติดไว้ดีกว่าสำหรับคนที่ซ้อมหนักอย่างพวกเรา
เป็นหนึ่งใน supplement ที่จะช่วยทำให้เรา work out ได้ flow ขึ้นแล้วกัน
อืม
สมควรมีติดไว้นะครับ เหมือนอารมณ์ประมาณว่ามียาติดบ้านก็ต้องมีพาราเซตามอล
ถูก
นี่อันนี้จอยส์เราต้องดูแล
ใช่ สำหรับสายกล้ามต้องมีตัวนี้นะครับต้องมีตัวนี้ติดบ้านไว้เลยสำคัญมากๆสำคัญมากๆกดสั่งซื้อ
เหมือนเดิมวิธีการ
Line Add ของ
ใช่
Enhance
ใช่ครับผม
นะครับง่ายมากนะครับ add ไปที่ Line แล้วก็มีเข้าไปที่ช็อปของ Line
ใช่
แล้วกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับอย่าลืมใส่โค้ดของพวกเรา
ใส่โค้ดไปได้เลย
ปั๊ม10
ครับผมแล้วก็เชต้านะครับ
แล้วก็เชต้า นะครับอย่าลืมใส่โค้ดนะครับช่วยลด
ลด 10% คุ้มนะครับ
10% นะครับ คุ้มมากๆ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดบอกว่าโชว์สลิปการซื้อไปให้พี่เชต้าครับ ผมซื้อของพี่แล้วครับ ใส่โค้ด
เออ
แล้วบอกว่าพี่กินตัวนี้เวลาไหนครับ
อืม
เชต้ายินดีตอบนะ ผมก็ยินดีตอบเหมือนกันนะ
ผม เราสองคนยินดีตอบนะครับถ้าซื้อจากของ Enhance แล้วก็เป็นซัมพวกเรายินดีตอบ
ใช่ใช่เพราะเราทดลองแล้วไง
ทุกคนเพราะเราทุกใช่
จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าแบรนด์อื่นตอบไม่ได้
อ่า
แต่เราไม่มีข้อมูลครับ
ถูก
ให้เราตอบอะไรครับ เราโกหกเหรอ
ใช่
เราก็บอกว่ายืนยันว่าทุกแบรนด์ของแท้เขาเป็นไปไม่ได้นะครับ
ใช่
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ของแท้ของปลอมเพราะว่าแบรนด์นี้เขารับผิดชอบจริง ๆ นะครับ ว่าทุกกระปุกของแท้โดสจริงแน่นอน เพราะเขาลงมือเช็คเองกับมือนะครับ ว่าซื้อสมมติว่าซื้อตัวผงยาเข้ามาเนี่ย10 ถุงเจอ
อืม
7 ถุงเป็นของแท้ 3 ถุงของปลอมเขาโยนทิ้งเลยนะ
โยนทิ้งโละทั้งหมดเลย
นั่นหมายความว่ามันมีค่าต้นทุนของเขานะครับ ที่เขาจะต้องตรวจโดสให้มันแท้นะฮะแน่นอนครับ
ใช่
รับประกันได้แน่นอน ผม คุยกับตัวเจ้าของเองเลย
มั่นใจได้ครับกับแบรนด์นี้แล้วผมก็เชื่อใจในแบรนด์นี้เพราะว่าคนผลิตเป็นคนที่มีความรู้จริงๆ
ใช่ พี่ครับทำไมแบรนด์ของพี่มันแพงกว่าแบรนด์ของในตลาดครับ
อ่า
นิดหน่อยครับมันคือค่าต้นทุนที่เขาจะต้องไปเช็คว่าทุกโดสมันของแท้นะครับสมมุติว่าคุณซื้อข้าวจานหนึ่ง60 บาทแต่แม่งหมาไม่แดกเลยกินไม่ได้เลย
เออ เออไม่ได้ไม่อร่อยเลย
คุณเสียดายตังค์ไหม
อ่าฮะ
เสียดายอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกินร้านหนึ่งกินร้าน
อ่า
restaurant ดีๆหน่อย
อืมอ่า
129 บาทแต่แม่งแพงกว่า2 เท่าเลยนะ
อืม
แต่แม่งโคตรอร่อยเลย
อยากกลับมากินอีก
แน่นอน
ใช
มันรู้สึกว่าโอ้ยทำไมมันถูกจังวะมันคุ้มจังวะเขาให้
่
ingredient มาหนักจังวะ
ใช่
ดังนั้นก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับว่าค่าต้นทุนมันมีนะยอมจ่ายแพงกว่านิดหน่อยเพื่อจะได้ของที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ฝากไว้ด้วยนะ
ฝากไว้ด้วยนะ
ข้อนี้เราจะได้เคลียร์กันนะครับว่าถ้าเกิดว่าแบรนด์อื่นเราไม่กล้าตอบจริงๆ
เราไม่กล้าตอบจริงๆเพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้และเราก็ไม่รู้จริงๆแต่ถ้าเป็นแบรนด์ของ
ใช่
Enhance หรือ Sweet Chem เรายินดีให้คำปรึกษา
แน่นอนแน่นอน
ทุกคน
100%
โอเคก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ BPC 157 ตัวนี้นะครับเป็นเปปไทด์ที่ควรมีติดไว้สำหรับสายกล้าม
ของดี ถูกต้อง
นะครับก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะมาทำ SARM ตัวไหนต่อ เราไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับ
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even more. Music is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear.